สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมช่อง poomkub22 นะครับ วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมใหม่นะครับเป็นทางด้านของกิจกรรมนี่นะครับปาฏิหาริย์รักจิ้งจอกขาวนะครับ กิจกรรมนี้เลยนะครับเหลือเวลาอีก 14 วันนะครับ ก็เรามาจัดกันนะครับ ชุดที่ผมเล็งเอาไว้น่าจะเป็นชุดนี้นะครับ แต่ถ้าเราสุ่มได้โทเค็นเยอะอาจจะได้เป็นตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเลยนะครับ ว่างบ 894 เพชรเนี่ยจะได้ชุด 1 ชุดหรือเปล่านะครับ มาลองดูกันเลย มาเรากด ปุ๊บรอบแรก75เพชร รอบสองก็75เพชร โอ้โห โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ รอบนี้ก็75เพชรได้สุ่มได้3ครั้งนะครับ75เพชร ขอเป็นข้าวเลยดีกว่า ได้มา11อันแล้ว มา ผมสุ่มแบบ70อัน มา150เพชร เพชรจะหมดตูดแล้วขออีก4อัน ลุ้นเลย ออกเถอะ ออกยากจริงอีก2อันทุกคนมารอลุ้นรอบนี้ขาด2มา จะได้หรือเปล่าอีก2โทเค็นผมได้ชุดเลยโอเคได้ชุดแล้วได้หมดละ ขออีกเซตเดียว โอ้โห เดียวเพื่อน ครบแล้วทุกคน นี่ งบเราพอดีเป๊ะเลยครับทุกคนนี่ได้พอดีเลยนี่ โอ้โห มาเราแลกกันเลยดีกว่า ทุกคน ขออนุญาตแคปรูป โอ้โห เฮียงบพอดีเป๊ะเลย นี่เราได้ชุดใหม่ครับทุกคนนี่ ชุดจิ้งจอกนะครับนี่ เดี๋ยวจัดเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวเท่ๆแบบ ไม่เข้ากับหน้าเลยหน้ามัน <laughs> ดูเก๋ๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมหาตาฟ้าก่อนนะนี่ อย่างเท่ครับทุกคนนี่ งบ800เพชรถึงประมาณ800ถึง 1,000 เพชรนะครับนี่ก็จะได้ตัวนี้มานะครับทุกคน อันนี้เป็นหัวจิ้งจอกถูกๆนะครับสำหรับคนงบน้อยนะทุกคน ส่วนที่ผมสุ่มไปนะก็ใช้ไปทั้งหมดประมาณ820เพชรประมาณนี้นะครับ ก็เหลือนะครับเหลือ48เพชรนะทุกคน แล้วถ้า ว่าเป็น ช่วงใกล้ๆวันลอยกระทงนะครับ เราก็จะได้รับ ice wall นะครับนี่ ice wall นี้เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าใครชอบนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องpoomkub262นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย